มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ
เออ รู้แล้วนะเดี๋ยวไอ้โศกมันออกมาก็จะรายงานอีกแล้วกัน แค่นี้นะ เออ พูดเยอะจริงเลย เออ คือ
นะปอง
ฮะ
หนูจะท่องหนังสือ อย่าเพิ่งพูดอะไรหนูไม่อยากฟังจ้ะ
คือก็ เปล่า ไม่ได้จะพูดอะไร ไม่มีอะไร
แต่ผมมี
คุณนาย เอ้า คุณมาไงเมื่อกี้
ฉันก็อยู่ตรงนี้แหละไปก็โทรคุยกับปองอ่ะ
โธ่เอ้ยงั้นก็คุยกันเองแล้วกัน
หนูจะไปดูข้างใน
เอ้าเดี๋ยวแล้ว
ดอกโศก
โศกเอ้ยยุงชุมลูก อ้าว คุณมา คุณนาย
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยายครับปองด้วย ผมรักดอกโศกครับ ผมขอกับยายเลยก็แล้วกัน ดอกโศกเรียนจบเมื่อไหร่ ผมจะแต่งงานกับเขา
ยายจ๊ะเข้าบ้านเถอะจ้ะอย่าไปฟังเรื่องไร้สาระเลย
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกโศกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เป็นงั้นไปยังไง
เดี๋ยว
คุณนายนี่มันเรื่องอะไรกันอะ
ผมเพิ่งรู้ตัวครับว่าผมรักดอกโศก รักมานานแล้วครับ เป็นความรักและผูกพันตั้งแต่เขายังเด็ก ทั้งรัก ทั้งสงสาร ผมตั้งใจไว้นะครับว่าจะแต่งงานกับเขา แล้วก็ดูแลเขาไปจนตาย ยายครับ อย่าคิดขัดขวางเลยนะครับ
เปล่าเปล่าค่ะไม่ได้คิดไม่ได้คิด
เพราะว่าดอกโศก ก็รักผมเหมือนกัน ผมตั้งใจไว้นะครับว่าจะแต่งงานกับเขา แล้วก็ดูแลเขาไปจนตาย ยายครับ อย่าคิดขัดขวางเลยนะครับ เพราะว่าดอกโศก ก็รักผมเหมือนกัน
ใช่จ้ะ ดอกโศกรักคุณนาย
แล้ว มันจะมีปัญหาอะไรกันล่ะ
ตอนนี้ดอกโศกยังเด็กยังรักใครไม่ได้จ้ะ ต้องเรียนหนังสือให้จบก่อน
ทำไมจะรักไม่ได้อะ ดอกโศกก็รักคุณนายให้เหมือนดอกโศกรักอยู่ทุกวันนี้ไง
แต่คุณนายมีคู่รักแล้ว
อ้าว นี่หมายความว่ายังไงคุณนายคุณมีคู่รักแล้วเหรอ
ตายแล้วว่ะ
ไม่ใช่ครับ คือผมรู้จักผู้หญิงคนนี้มานานมากแล้ว เขาชื่อปริยากมล
โหชื่อยาวเป็นวา
และชื่ออภิรมย์ฤดีนามสกุลรัตนชาติพันลบเนี่ยรวมกันไม่ยาวเหรอปอง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวนะ ยายมนอะไรเนี่ย ขนามสกุลอะไร
ซิมครับ
ซิมอะไร
ซิมเฉยๆ
ทำไมสั้นกุดอย่างนั้นเลยเนาะ
นี่ยายปองครับเราไม่ได้มาคุยเรื่องนามสกุลกันนะครับ เราเคยเป็นแฟนกัน แต่นั้นมานานมากแล้ว แต่ตอนนี้ เราโสดอย่าเพิ่งไปสิ มีเหตุผลหน่อย เรากำลังคุยเรื่องสำคัญกันอยู่นะ ยายครับ เรื่องนี้สำคัญมาก สำคัญที่สุดในชีวิตของผมเลย ผมขอยืนยันและขอสาบานนะครับว่า มันไม่มีอะไรจริงๆ ผู้หญิงคนนี้เป็นเพียงอดีตของผมซึ่งนับวันเนี่ย ก็จะหายไปจากชีวิตผม
ไม่จริง
ตอนนี้เขายังไม่หายไปไหน เป็นหน้าที่ของคุณนายเอง คุณนายจะทำให้เขาหายไป
ไม่ เขาจะไม่หายไป
ดอกโศก ถ้าคุณนายพูดถึงขนาดนี้แล้ว ดอกโศกยังไม่เชื่อ ยังไม่ฟังกัน งั้นเราสองคน คงไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก ถ้ายังนับถือ ถ้ายังรัก ก็ขอให้เชื่อ แต่ถ้าไม่นับถือแล้ว สิ้นรักกันแล้ว ก็บอกมา บอกมาเลยดอกโศก ต่อหน้ายาย ต่อหน้าปองนี่แหละ แล้วเดี๋ยวคุณนายจะไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย แล้วเราสองคน ก็จะไม่ได้พบกันอีก จนวันตาย ดอกโศก ดอกโศก อย่าร้องนะ อย่าร้องไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้อง โศก อย่าอย่างนี้สิฟังคุณนาย ไม่เชื่อคุณนายแล้วเหรอ ฟัง คุณนายหน่อย ฟังคุณนายนะเชื่อคุณนาย
ถ้าคุณไม่อยากบอลมาพูดกับดอกโศกอีก ถ้าเขามาอีก ดอกโศกกลัวเขา
ดอกโศก คุณนายพูดกับเขาแล้ว คุณนายบอกว่าเขาจะเข้าใจ เขาจะไม่มาอีก
แหม เรื่องความรักนะมันก็พูดยากนะคุณ
งั้นปองต้องช่วยด้วยสิ ปองต้องช่วยด้วย ช่วยดูแลหลานหน่อย อย่าให้ดอกโศกต้องเผชิญหน้ากับเขาสองคน ปองรับส่งถึงโรงเรียนนะเสร็จแล้วให้กลับบ้าน อีกไม่นานก็สอบเสร็จแล้ว ก็อยู่บ้าน รอวันที่มหาวิทยาลัยเปิด ช่วยหน่อย ดอกโศก เชื่อคุณนายนะ เชื่อคุณนาย
น้าปอง
นอนให้หลับ เดี๋ยวจะไม่สบาย อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ใครจะห้ามได้
อะไรจ๊ะน้าปอง
ทุกอย่างอะ เตรียมตัวตั้งรับไว้ให้ดีแล้วกัน มันคงจบยาก ฟังดูแล้วผู้หญิงคนนี้คงไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่ นอนซะ
เปียกมล
ฉันเรียกคุณมาอยู่เป็นเพื่อน ไม่ได้เรียกคุณมานอนกับฉัน
ก็เกือบแล้ว
ถ้าคิดอย่างนี้ วันหลังก็ไม่ต้องมา
โธ่ นี่ ก็คนมันรักจนจะบ้าอยู่แล้วอ่ะ
นี่ทำอะไรอ่ะ อย่าทำอย่างนี้อีกนะ คุณกับฉันไม่มีวันไปถึงไหนทั้งนั้น เพราะว่าฉันรักอัศนัย รีบกลับบ้าน อาบน้ำแล้วก็ถอดเสื้อซะนะ กลิ่นตัวฉันติดตัวคุณเต็มไปหมด เมียคุณเขาไม่ได้โง่นะ
ไม่ต้องพูดก็ได้ผมรู้ว่าผมมีเมียแล้ว
เมียที่เกื้อหนุนคุณซะด้วย